สวัสดีนะครับ มีข้อความถามเข้ามาค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การสอบผ่านของสนามท้องถิ่นนะครับ ว่าหลักเกณฑ์เนี่ยเขาคิดเขานับคะแนนอย่างไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคกอไก่ขอไข่และก็คอควายโอเคนะครับ ผมขออนุญาตบอกแบบนี้ละกันนะครับ บอกโดยยึดหลักเกณฑ์ของปี 62 ที่เพิ่งมีการเปิดสอบครั้งล่าสุดนะครับ เพราะหลักเกณฑ์ของปี 64 เนี่ยมันยังไม่ออก เราเลยยึดหลักเกณฑ์ของปี 62 นะครับ ขอบเขตมันก็จะมีภาคกอไก่ 100 คะแนน ขอไข่ 100 คะแนน และคอควาย 100 คะแนนนะครับ สรุปคร่าวๆดังนี้นะครับ ภาคกอไก่เนี่ย 100 คะแนนเนี่ยมันก็จะมีอะไรบ้างครับ คณิต ไทย อังกฤษ และก็กฎหมาย โอเคนะครับ ไทย คณิต อังกฤษ และก็กฎหมาย ซึ่ง 4 หัวข้อเนี่ยเขานับคะแนนรวมเลยนะครับ ในส่วนภาคกอไก่นะ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย อังกฤษ และก็กฎหมายเนี่ยคุณทำคะแนนยังไงก็ได้ใน 4 ส่วนนี้ ให้มันได้ไม่น้อยกว่าร้อยละ 60 โอเคนะครับ ไม่น้อยกว่าร้อยละ 60 ก็ถือว่าผ่านคือนับรวมเลย ภาคขอไข่เฉพาะตำแหน่งเนี่ยคะแนน 100 คะแนน เกณฑ์การผ่านก็คือไม่ต่ำกว่า 60 คะแนน และภาคคอควายหรือว่าภาคสัมภาษณ์เนี่ยคะแนนเต็มร้อยเกณฑ์การผ่านก็คือไม่น้อยกว่าร้อยละ 60 ซึ่งภาคคอควายเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่คุณจะสอบไม่ผ่านโอเคนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้คะแนนเยอะหรือน้อยหรือมากเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งคุณต้องผ่านทุกภาค ทั้งภาคกอไก่คอไข่คอควายนะครับ ตกภาคใดภาคหนึ่งไม่ได้ ซึ่งวิธีการที่เขาตรวจข้อสอบนี้ง่ายมาก เขาจะดูก่อนว่าภาคกอไก่คุณผ่านไหมนะครับ ถ้าภาคกอไก่คุณไม่ผ่าน ภาคขอไข่เขาก็จะไม่ตรวจให้เสียเวลานะครับ ต่อให้คุณนะครับ ต่อให้ภาคขอไข่คุณได้คะแนน100เต็ม แต่ภาคกอไก่คุณไม่ผ่าน คุณก็ตกสอบไม่ผ่านอยู่ดีนะครับ เหมือนที่ผมบอกนะครับ คุณต้องผ่านทั้งกอไก่ขอไข่คอควายนะครับ หลักการตัดคนที่สอบไม่ผ่านนะครับ เขาก็ดูแค่ภาคกอไก่ก่อน ตรวจภาคกอไก่เลย ถ้าภาคกอไก่คุณไม่ผ่านที่เหลือก็ไม่ต้องดูแล้วเสียเวลาเพราะคนสอบมันเยอะเป็นหลักแสน สรุปอีกทีนึงภาคกอไก่ 100 คะแนนใช่ไหมครับ เกณฑ์การผ่านก็คือไม่ต่ำกว่า 60 ภาคขอไข่ 100 คะแนน เกณฑ์การผ่านไม่น้อยกว่าร้อยละ 60 และภาคคอควายเกณฑ์การผ่าน100 คะแนน เกณฑ์การผ่านไม่น้อยกว่าร้อยละ 60 โอเคนะครับ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์เนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ